เริ่มรับสมัครแล้ววันนี้ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเปิดตัว Prime Minister's Export Award สองพันยี่สิบหก ยกย่องต้นแบบผู้ส่งออกไทย หนุนใช้ เอ ไอ Green ขยายตลาดใหม่ ฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจโลก กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Prime Minister's Export Award สองพันยี่สิบหก รางวัลเกียรติยศสูงสุดของประเทศด้านการส่งออก เปิดรับสมัครผู้ประกอบการไทยเข้ารับการคัดเลือกวันนี้ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมจัดเสวนาในหัวข้อ Transformation with Trust การเปลี่ยนผ่านสู่ความเชื่อมั่นที่ยั่งยืนค่ะ
ก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ เรามีหน้าที่ในการที่จะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการที่จะออกไปทำการค้าในต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมของเราภารกิจสำคัญก็คือ เรามีโครงการที่จะช่วยผู้ประกอบการในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการค้าสินค้าหรือว่าการค้าบริการนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมทั้งในเรื่องของงานแฟร์ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ รวมทั้งมีการพาคณะเดินทางไป เจรจาธุรกิจการค้าในต่างประเทศเนี่ยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยก็มีกิจกรรมประมาณเกือบ เจ็ดร้อย กิจกรรมนะคะ ซึ่งสำหรับงานในส่วนของ พี เอ็ม Export Award เนี่ยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในงานที่ทางกรมภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นงานที่ เราได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ในการที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ประกอบการดีเด่น ซึ่งผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ไปบุกเบิกตลาด แล้วก็มีการ ใช้แบรนด์ของตัวเองที่จะ ให้ไปแข่งขันในต่างประเทศ แล้วสามารถที่จะ ทำตลาดในต่างประเทศได้อย่างดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ทาง รัฐบาลไทยเนี่ยนะคะ ให้รางวัลเพื่อที่จะยกย่องเชิดชูเกียรติ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการในการที่จะไปค้าขายในต่างประเทศ ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเราจัดปีนี้เป็นปีที่ สามสิบสี่ แล้วค่ะ
ซึ่งการจัดรางวัลในครั้งนี้ค่ะ มีทิศทางหรือนโยบายที่ต่างไปจากปีที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่ารางวัล Prime Minister Export Award เนี่ย เราจะมีการปรับ รูปแบบรางวัล แล้วก็ เงื่อนไข แล้วก็หลักเกณฑ์ในการให้รางวัลเป็นระยะระยะ เนื่องจากว่าการค้าขาย ทั้งในเรื่องของสินค้าและบริการเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบริบท อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นการให้เกณฑ์รางวัลของเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของ การใช้ digital content เข้ามา แล้วก็การที่ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะมีการพัฒนาบุคลากรด้วย ส่วนหนึ่งสิ่งที่เราเป็นหลักเกณฑ์ที่สำคัญสำหรับในเรื่องของ Prime Minister Export Award ก็คือว่าเป็นในส่วนของการที่รัฐบาลมีนโยบายจะส่งเสริมในเรื่องนั้นๆด้วย ซึ่งปีนี้เนี่ยเราเห็นว่าในเรื่องของสาขา Wellness นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาของการที่เราต้องการจะเป็น Medical Hub ของเอเชียนะคะ รวมทั้งอาจจะถึงของโลกด้วยเนี่ยนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราเพิ่มรางวัลสำหรับ Wellness ในปีนี้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำกิจการในด้านนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ วิสาหกิจชุมชนนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในเรื่องของ โอ ท็อป เนี่ย เราก็พยายามที่จะขยายโอกาสให้กับทาง โอ ท็อป เนี่ยได้มีโอกาสในการรับรางวัลเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับวิสาหกิจชุมชน ซึ่งปีนี้เนี่ยค่ะ เราก็มีการปรับเกณฑ์สำหรับการขยายทั้งในเรื่องของดูในเรื่องของรายได้ของทางวิสาหกิจชุมชนนะคะ เพื่อที่จะให้ โอ ท็อป ทั้งระดับขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยมีโอกาสเข้ามาได้รับรางวัลเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อย่างผู้ประกอบการที่เขาได้รับคัดเลือกในการรับรางวัลจะได้สิทธิประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยนะคะว่ารางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลที่เราต้องการที่จะยกย่องเชิดชูเกียรติ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประกอบการนะคะ ต้องถือว่าผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ประกอบการที่เรียกว่าเข้มแข็งมาก เพราะว่าต้องออกไปต่อสู้กับ ประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางกรม จะมีรางวัลเพิ่มเล็กๆน้อยๆให้กับทางผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัล พี เอ็ม Award เนี่ยนะ ก็อย่างเช่นการที่จะ เข้าร่วมงานกับกรมเนี่ยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็เรียนให้ทราบว่ากรมก็จะมีกิจกรรมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะคะ อยู่ทั่วโลกนะคะ เราก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมของกรมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีที่อาจจะเป็นในเรื่องของการได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นในการที่จะเข้าร่วมโครงการที่เราเรียกว่า เอส เอ็ม อี Proactive นะคะ นั่นก็คือว่ากรมจะมี เงินรางวัลที่จะช่วยส่งเสริมในการที่ผู้ประกอบการจะออกไป เข้าร่วมงานแฟร์หรือไปเข้าร่วมงานต่างๆในในแต่ละประเทศเนี่ยนะคะ ครั้งละ สองแสน บาทนะคะ ซึ่ง ถ้าใครได้รับ พี เอ็ม Award เนี่ยเราก็จะเพิ่มให้ว่าปีหนึ่งท่านอาจจะได้รับถึง แปด ครั้งนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เรา เรียกว่าเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้รางวัล พี เอ็ม Award นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการร่วมมือกันในกับ ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เองนะคะ ก็จะมีในเรื่องของทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องที่จะช่วยท่านเข้าไปจด ทรัพย์สินทางปัญญา หรือว่าเครื่องหมายการค้า หรือว่าในส่วนของ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งก็จะเข้าไปช่วยท่านสามารถให้ท่านจดได้ง่ายขึ้นในตลาดต่างประเทศค่ะ ก็เชิญชวนนะคะให้ทุกท่านผู้ประกอบการนะคะ ที่จะเข้ามา ต้องบอกงี้นะคะ เข้ามา ช่วงชิงรับรางวัลนี้นะคะ รางวัล Prime Minister Award นี่นะคะ ซึ่งเราเปิดรับสมัคร ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ก็ติดต่อได้ผ่านทาง ฮอตไลน์ของทางกรมก็ได้นะคะ หนึ่งหนึ่งหกเก้า หรือว่าถ้าสะดวกก็เข้าไปสมัครได้เองนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม อวอร์ด ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ